3 ลักษณะผู้หญิงนะคะที่ผู้ชายชอบมากที่สุดเลยนะคะ ยกเป็นหนึ่งในผู้หญิงในดวงใจของเขานั่นเองมีอะไรบ้างข้อแรกเลย เป็นผู้หญิงที่คิดบวก ใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้คนที่มี energy ที่เป็น positive หรือว่าเป็นพลังงานดีๆ หรือผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดีกันทั้งนั้น คือส่วนน้อยนะคนที่อยากจะไปข้องแวะกับคนที่ energy negative หรือคนที่คิดลบ คนที่คิดลบเนี่ยคุณสังเกตได้เลยพูดอะไรมาก็มีแต่อุปสรรคมีแต่แบบเรื่องไม่ดีอะดังนั้นใครๆก็ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงด้วยนะคะ ยกเว้นคนที่มีพลังงาน energy ที่คล้ายๆกัน แต่ผู้ชายคุณภาพเขาจะชอบทัศนคติของผู้หญิงที่คิดบวกโอเคไหม step ถัดไปข้อที่ 2 ค่ะ ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองดี อันนี้ไม่เถียงเนาะคนที่ดูแลตัวเองดี ใส่ใจตัวเองดี หรือว่ารักตัวเองดีเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีออร่า เพราะอะไรเวลาที่เราใส่ใจแล้วรักตัวเอง มันเท่ากับว่าเราเติมพลังงานชีวิตในเรื่องของความรักให้กับตัวเอง จึงไม่แปลกคนถึงมองคุณเป็นคนที่โดดเด่น แล้วชอบในแบบที่คุณเป็นค่ะ ดังนั้นคนที่ดูแลตัวเอง มันหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าคุณสามารถที่จะดูแล take care คนอื่นได้ดีด้วยเช่นกัน เพราะว่าคุณรู้จักรักตัวเองเป็น number one นั่นเอง step ถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ คือการให้เกียรติ ผู้หญิงที่ให้เกียรติคนอื่น ผู้ชายจะรู้สึกแบบปลื้มมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรผู้หญิงที่ให้เกียรติคนอื่นเนี่ยจะรู้จักเคารพสิทธิ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดเห็น ในเรื่องของคำพูด แล้วก็ไม่ใช่แค่กับคนตรงหน้า แต่เธอจะปฏิบัติแบบนี้กับทุกคนที่เธอพบเจอนะคะ มันทำให้คนที่พบเจอเธอเขารู้สึกชื่นชม แล้วคำพูดที่ส่งให้กับผู้หญิงคนนี้มันเป็นแต่คำพูดดีๆ พูดง่ายๆว่าผู้หญิงที่ให้เกียรติคนอื่นน่ะ ต่อให้คุณมีแฟนเนาะแล้วแฟนคุณเจอกับอีกคนนึงแล้วเขารู้จักคุณน่ะก็ฝากแฟนไปชมคุณน่ะคนที่อยู่ข้างคุณจะรู้สึกแบบเอ้ยรู้สึกดีอะนะคะ มันรู้สึกแบบภูมิใจอะมันรู้สึกภาคภูมิใจ เนี่ยคือ 3 ลักษณะของผู้หญิงที่ผู้ชายชอบมากที่สุดนั่นเอง ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ